ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาระบบป้องกันภัยทางอากาศกลายเป็นจุดสนใจสำคัญในเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรัสเซียเริ่มขยายการส่งมอบระบบขีปนาวุธ S-400 triumf ให้กับประเทศพันธมิตรหลายแห่งทั่วโลกล่าสุดมีการยืนยันว่ารัสเซียได้ดำเนินการส่งมอบ S-400 ชุดใหม่ให้แก่พันธมิตรสำคัญในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลต่อความมั่นคงทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก S-400 triumf คืออะไร S-400 triumf เป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะไกลที่พัฒนาโดยบริษัท AMSNTEY ของรัสเซียถูกออกแบบมาเพื่อยิงสกัดเป้าหมายทางอากาศหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบความเร็วสูงเครื่องบินล่องหนขีปนาวุธนำวิถีหรือแม้แต่ขีปนาวุธร่อน จุดเด่นของ S-400 คือระยะยิงที่ครอบคลุมมากถึง 400 กิโลเมตร และสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลถึง 600 กิโลเมตร พร้อมความสามารถในการติดตามและสกัดเป้าหมายได้พร้อมกันถึง 36 เป้าหมายในเวลาเดียวกัน รายละเอียดการส่งมอบ ประเทศปลายทางคือใคร แม้ว่ารายละเอียดการส่งมอบชุดล่าสุดจะถูกเก็บไว้เป็นความลับในเชิงยุทธศาสตร์แต่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าประเทศที่ได้รับ S-400 ชุดใหม่นี้คือประเทศพันธมิตรในเอเชียใต้ ซึ่งคาดว่าอาจเป็นอินเดียหรืออิหร่านโดยเฉพาะอินเดียที่ได้ลงนามในข้อตกลงมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์กับรัสเซียตั้งแต่ปี 2018 ทั้งนี้การส่งมอบในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแลกเปลี่ยนเชิงพาณิชย์เท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์และความเชื่อมั่นต่อเทคโนโลยีของรัสเซียในระดับโลก การตอบสนองจากมหาอำนาจตะวันตก การส่งมอบ S-400 ได้สร้างความไม่พอใจต่อประเทศในกลุ่มนาโตโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้เคยใช้มาตรการคว่ำบาตรประเทศที่จัดซื้อระบบนี้เช่นกรณีของตุรกีที่ถูกตัดออกจากโครงการ F-35 หลังจากรับมอบ S-400 จากรัสเซีย ในกรณีของอินเดียแม้จะมีความร่วมมือใกล้ชิดกับสหรัฐแต่การเลือกซื้อ S-400 สะท้อนถึงการรักษาสมดุลทางการทูตและการวางเดิมพันกับระบบอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกปัจจุบัน ศักยภาพของ S-400 ในสนามรบจริง S-400 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องยิงขีปนาวุธธรรมดาเพราะมันทำงานรวมกับระบบเรดาร์ 3 ระดับความถี่หลายช่วงพร้อมการควบคุมด้วยระบบดิจิทัลอัตโนมัติความสามารถที่สำคัญเช่น ตรวจจับเครื่องบินล่องหนเช่น F-35 หรือ B-2 ได้ตั้งแต่ระยะกว่า 150 กิโลเมตร ตอบโต้ภัยคุกคามจากขีปนาวุธทิ้งตัวหรือ ICBM ที่กำลังเข้าสู่ระยะสุดท้ายของการโจมตี เปลี่ยนแปลงสนามรบทางอากาศด้วยการกีดกันไม่ให้ศัตรูสามารถบินเข้าในรัศมีของเรดาร์ได้โดยปลอดภัย ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาค หากประเทศอย่างอินเดียหรืออิหร่านได้รับ S-400 ครบชุดศักยภาพในการควบคุมน่านฟ้าของภูมิภาคจะเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความตึงเครียดสูงเช่น พรมแดนอินเดีย จีนซึ่งมีข้อพิพาทในพื้นที่หิมาลัย ช่องแคบฮอร์มุซซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ของอิหร่านและสหรัฐ ด้วยระบบ S-400 ประเทศผู้ใช้งานสามารถสร้างพื้นที่ห้ามบินกว้างหลายร้อยกิโลเมตรสกัดกั้นอากาศยานไม่ให้เข้าใกล้ชายแดนหรือฐานทัพสำคัญของตน ความสำคัญต่อรัสเซีย การส่งออก S-400 ไม่เพียงช่วยให้รัสเซียได้รับรายได้จากการค้าอาวุธเท่านั้นแต่ยังช่วยเสริมอิทธิพลทางการทูตและการทหารในระดับโลกรัสเซียสามารถใช้ระบบอาวุธเหล่านี้ในการสร้างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ใหม่ๆ โดยเฉพาะในประเทศที่ไม่ต้องการพึ่งพาเทคโนโลยีจากตะวันตก นอกจากนี้การแสดงความสามารถของ S-400 ในสนามรบยูเครนยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประเทศลูกค้าและเปิดโอกาสในการขยายตลาดในแอฟริกาละตินอเมริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบหรือไม่ แม้ว่าไทยจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศที่จัดซื้อ S-400 โดยตรงแต่การกระจายระบบอาวุธดังกล่าวในภูมิภาคเอเชียจะส่งผลให้โครงสร้างความมั่นคงทางอากาศในภูมิภาคเปลี่ยนแปลงกองทัพไทยอาจต้องปรับตัวในการจัดซื้อระบบเรดาร์หรือขีปนาวุธสกัดภัยคุกคามใหม่ เพื่อให้เท่าทันกับยุทธวิธีของประเทศข้างเคียงที่มีระบบ S-400 อยู่ในครอบครอง อนาคตของสงครามทางอากาศ ยุคแห่งการควบคุมจากพื้นดิน ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของระบบอย่าง S-400 และการมาของรุ่นใหม่อย่าง S-500 หรือแม้แต่ S-550 ในอนาคตแนวโน้มของสงครามทางอากาศจะเปลี่ยนไปจากการวัดกันด้วยเครื่องบินรบมาเป็นการประลองระบบป้องกันภัยทางอากาศ ใครควบคุมอากาศจากพื้นดินได้ดีก็จะสามารถควบคุมสมรภูมิในทุกระดับได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทสรุป การส่งมอบ S-400 จากรัสเซียในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงข่าวการค้าระหว่างประเทศแต่เป็นเหตุการณ์ที่มีนัยสำคัญต่อความมั่นคงในระดับภูมิภาคและระดับโลกระบบ S-400 คือหมากตัวสำคัญบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจกำหนดทิศทางของสงครามสมัยใหม่และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตอันใกล้ มุติกระดาษทูเหลี่ยมอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่ออัปเดตข่าวอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลก การวิเคราะห์สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ และเทคโนโลยีสงครามสมัยใหม่แบบเจาะลึก S-400 รัสเซียระบบป้องกันภัยทางอากาศอินเดียสงครามโลกใหม่อาวุธไฮเทคกองทัพไทยข่าวการทหาร หากคุณต้องการสคริปต์ในสไตล์สั้นกระชับหรือลงเสียงแบบสารคดีแจ้งได้เลยครับ